สาวท้องฝันเห็นผีนาน ห้า เดือน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แค่คุณครีมก้าวเข้ามาในรายการ หมอปลาก็มีอาการแปลกทันที
เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ได้คุยเลยเลยพี่
อันนี้ผีเหรอ พี่คุยอะ
มองหน้ากันเลิกลากแล้ว นั่งกันอยู่สามคน
ผี
นี่ท้องอยู่เหรอลูก
ท้องแรก
ท้องท้องที่สองค่ะไม่ใช่ท้องแรกค่ะ
ท้องที่สองแล้วด้วย
ค่ะ
กี่เดือนแล้วเนี่ย
ห้าเดือนค่ะ
อายุครรภ์ตอนนี้ก็คือห้าเดือนแล้วน้องคนแรกลูกคนแรกอายุเท่าไหร่แล้วคุณครีม
ใช่ค่ะ ห้าขวบค่ะ
ห้าขวบแล้วด้วย
ค่ะ
อืมคนแรกน้องเป็นยังไงคะตอนนี้
เอ่อก็แข็งแรงดีค่ะ
พอมาท้องที่สองครั้งนี้ ตอนท้องคนนี้ได้ขอมาจากที่ไหนไหมคะ
ไม่ได้ขอค่ะพอดีคุมแล้วมันท้องอะค่ะ
ก็คืออาจจะใช้คำว่าไม่ได้อยู่ในแพลนที่วางไว้ แต่พอมีเขาเราก็มีความสุข
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวก็คือยินดีต้อนรับกับเด็กคนนี้
ใช่ค่ะ
ก่อนท้องมีฝันอะไรบ้างไหมคะ
มีค่ะฝันตั้งแต่ตอนรู้ว่าท้องอะค่ะฝันเห็นผีตลอดเลยอะค่ะ
วันพงวันพระไม่หยุดไหม
มีค่ะ อืมไม่หยุดเลยค่ะ
นี่แสดงว่ามาทุกวันเลยเหรอ
ใช่
มันเป็นผีแบบไหนอ่ะ
แล้วผีหน้าคนเดิมปะ
เปลี่ยนไปเรื่อยไหม
มาหลายรูปแบบค่ะหลายรูปแบบ
หลายรูปแบบเลยเหรอคะตัวแรกเลยที่ฝันเห็นผีหน้าตามันเป็นยังไงอ่ะ
ค่ะ ก็เป็นแบบว่าเป็นเงาเงาค่ะเหมือนแบบว่าหนูอยู่ที่ไหนไม่รู้แล้วแบบว่าหนูอะวิ่งหนีอะค่ะเพราะเหมือนพยายามจะมาหลอกหลอนเราอะให้เรากลัวค่ะบางทีก็เป็นเงาบางทีก็มาแบบว่าแบบสยองแบบว่าเหมือนเป็นศพอะค่ะน่ากลัวค่ะ
เละ
ค่ะ
มันฝันถึงขั้นว่ามันจะมีอะไรกับเราไหม
ไม่มีนะคะ
ผีผู้หญิงผีผู้ชายอ่ะ
บางทีก็เป็นผู้ชายนะคะผู้หญิงมั่งอะไรอะค่ะ
เห็นว่าตอนที่คุณฝันครั้งแรกตอนนั้นคุณก็นอนอยู่ข้างๆกับสามีด้วยเออตอนนั้นฝันว่าอะไรคะผีมาทำอะไร
ใช่ อ่าคือฝันว่ามันมีแบบว่าอะไรเหมือนผีแบบมารัดร่างไว้อะค่ะแบบไม่ให้หนูแบบไปไหนอะเหมือนจะมาทับร่างหนูอะค่ะแต่คือทับไปแล้วอะค่ะก็
ทับยังไงอ่ะ
สะดุ้ง คือแบบทับตัวหนูไปเลยอะค่ะ
แล้วตอนนั้นเราเรารู้สึกยังไงอะ
ก็กลัวค่ะก็พยายามค่ะเรียกแฟนแฟนก็ไม่ได้ยินค่ะ
พยายามร้องไหม แล้วพอเช้ามา
ก็เล่าให้ฟังค่ะ
เขาว่าไงอะคะ
ก็อาจเราจะอาจเราจะคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแฟนไม่ได้เชื่อเหรอ
น่าจะไม่เชื่อนะคะ
แล้วแล้วถ้านอนเปลี่ยนที่นอนไม่ใช่นอนที่บ้านไปนอนบ้านแฟนไปนอนที่อื่นฝันมา
อืมยังไม่เคยไปนอนค่ะ
ตั้งแต่ท้องมาอยู่ที่บ้านตลอดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างเมื่อคืนล่าสุดก่อนมารายการเนี่ยฝันไหม
ก็ฝันค่ะ
ฝันว่า
ฝันว่าเหมือนมีเด็กมายืนนะคะเป็นเงาเงาเป็นผู้ชายอะค่ะ
พูดบ้างไหม
ไม่พูดค่ะพอดีหนูแบบนอนไม่ค่อยหลับกึ่งกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะนอน
อืม
อุ้ย
ไม่ค่อยหลับเวลาหนูฝันนะมันชอบฝันประมาณแบบตีสามตลอดเลยอะค่ะ
ตีสามด้วยพี่
โอ้ยเวลาอะไรจริง
เวลาผีออกเลยอะมองหมอปลาแล้วรู้สึกอะไรไหมคะ
ก็เหมือนใจสั้นๆยังไงไม่รู้
อืมพอหมอปลาจ้องเลยนะ
อ๋ออ่ะทีนี้เรื่องของการที่มีผีมาทับร่างตอนที่เราอยู่กับแฟนแล้วอันนี้ก็ว่าน่ากลัวอีกครั้งหนึ่งคือว่าเธอรู้สึกว่าอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันคือเหมือนผีกระสือ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วยิ้ม
ยิ้มค่ะยิ้มแบบพักหนึ่งเลยค่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้หญิงค่ะน่าจะยังไม่ค่อยแก่อะค่ะ
เป็นผู้หญิงด้วย
ไม่แก่ด้วย
ยังไม่แก่ แล้วคุยกับเราไหม
ไม่ค่ะแค่ยิ้มอะค่ะแต่ความรู้สึกว่าเหมือนจะมาเอาลูกเราจริงๆอะค่ะ
โอ
มันจะเอาลูกเราเหร้อ
ย
เพราะว่าตอนที่หนูฝันคือห้าเดือนพอดีเป๊ะเลยค่ะ
อืม
นอกจากนี้เห็นว่าคุณฝันติดติดกันเลยว่าคนที่นอนอยู่ข้างๆก็เป็นกระสือ
ค่ะ
มันเป็นยังไงคะฝันนี้
คือที่หนูฝันผีกระสือคืนแรกใช่ไหมคะพอดีก็ให้น้องมานอนเป็นเพื่อนทีเนี้ยฝันว่าน้องอ่ะเป็นผีกระสือแล้วมากัดแขนเราข้างซ้ายอะค่ะ
เอ้า
โอ้ย
แล้วแล้วแล้วได้สะกิดถามน้องไหมว่า
เออ
เป็นไรบ้างเปล่า
ไม่ไม่ <laughs> ไม่ได้สะกิดค่ะคือรุ่งเช้าก็แบบเอ่อเล่าให้น้องฟังอะไรเงี้ยก็คิดว่า
แล้วน้องว่าไงอ่ะ
ก็แบบว่าหนูแบบอะไรอะฝันจนเป็นบ้าไปแล้วค่ะ
โอ
อืม
อื้
ย คือคือตอนนี้สิ่งที่น่าเห็นใจเธอนะ
มเข้าใจเลย
นอนไม่เต็มที่อืม
คนรอบตัวไม่เชื่อ สามีไม่เชื่อน้องที่มานอนก็ไม่เชื่อหนำซ้ำยังบอกว่าฝันเป็นบ้าเป็นบอไปแล้วด้วยเออพอมันแบบมันไม่มีคนเข้าใจอ่ะ
แล้วน้องก็นอนไม่เต็มที่ด้วย
เออมันก็กังวลนะคุณเครียดมากแค่ไหนอ่ะ
ก็เครียดนอนไม่หลับเลยอะค่ะ จิตตกทุกคืนเลยค่ะ
อืมแต่ทีเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ที่ฟังคุณคุณครีมบอกกล่าวมาก่อนหน้าแล้วรู้สึกเป็นกังวลอยากถามแทน เธอฝันว่าเธอแท้งตอนห้าเดือน
อุ้ย
อืม
ความฝันนี้มันเป็นยังไงคะคุณครีม
เออก็คือแบบว่าหนูอะเห็นตัวเองอะแบบว่าถ้าเกิดจะห้าเดือนแล้วจะแท้งลูกอะค่ะออกมาเป็นตัวเด็กเลยอะค่ะ
ในฝันตอนนั้นมันมันมีมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะมันถึงมีฝันมาแบบเนี้ยเช่นเราล้มมีคนมาชนหรืออะไรยังไงมีไหม
ไม่มีค่ะคือแบบว่ายืน
อยู่ๆนอนยืนอยู่
ยืนอยู่ค่ะแล้วแบบหลุดออกมาเลยอะค่ะ
น่ากลัว
น่ากลัว
อ๋อ โหแต่ความฝันนี้มัน
บั่นทอนจิตใจมาก
มากนะพี่สำหรับผู้หญิงท้องคนนึงนะ
อย่างกระสือมาเอาลูกอะก็กลัวจะเป็นอย่างที่ครีมฝันนั่นแหละ
แล้วแล้วก่อนท้องเนี่ยเคยฝันถึงผีไหม
อืม
ไม่เคยฝันค่ะ
คือแสดงว่าเริ่ม พอเริ่มรู้ว่าท้องก็ฝันถึงผีเลยเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่แต่กำลังงงว่าน้องฝันช่วงที่ว่าน้องท้องปั๊บน้องฝันเห็นแต่ผี
ค่ะ
ผมเลยถามว่าก่อนที่เราจะท้องเราเคยฝันลามกว่ามีอะไรกับใครที่ไม่ใช่ผัวเราไหม
ไม่มีนะคะ
หมอก็จะบอกว่าเป็นลูกของพี่อย่างเงี้ยเหรอ
ผมกลัวนะพี่เพราะว่าผมเคยเจอเคสเคสแบบนี้นะ
เฮ้ย จริงเหรอนี่วิงเวียนละ
คือที่ที่พี่พี่ผมถามว่าหนูลองไล่เรียงให้ดีเพราะหมอเห็นหน้าหนูเนี่ยหมอเกิดอาการไม่ดีคือในตัวหนูมีผีนะตอนเนี้ย
ถ้าอย่างนั้นเคสแบบเนี้ยเรามีโอกาสที่จะทำยังไงคือตอนเนี้ยแค่เขาเดินเข้ามาพี่ก็น้ำหูน้ำตาจะไหลแล้วอะ
คือในวันนี้ผมสามารถช่วยไม่ให้คุณฝันเห็นผีได้
ทำไงอ่ะ
คุณนั่งเหยียดเท้ามาอย่างนี้เลย
แป๊บนึงมันใจสั่น
ได้ด้วยนะ ใจสั่นอ้าวพี่ลุก
นะใจสั่น
สั่นตั้ง
ใจสั่นเลย
นั่งเหยียดเท้าเลย
ไม่มันใจสั่นแต่ อืมอันเขานั่งอะ
เอาเอาเอาให้กำลังใจก่อนให้กำลังใจก่อนคุณ
จับมือหน่อยนะ
ต้องใช้อะไรบ้าง
แม่เออ
นั่งเหยียดเท้าเลย
ทีมงานมีผ้าคลุมหน่อยไหมเอาผ้าคลุมขาคุณแม่หน่อย เดี๋ยวหนาวด้วยไหม อืม อ่ะเดี๋ยวเรานั่งยืดขาไปทางนู้นเนาะไม่ไม่มีอะไรเจ็บนะคะไม่ต้องกังวล
หนูหายสั่นยัง ครีมลองยกขาขึ้นตรงๆทีละข้างดิ ลองยกอ่ะ เอาลงขออนุญาตนะแต่หมอจับเส้นผมนิดเดียว ครีมลองยกขาใหม่ดิ ขึ้นไหมไม่ขึ้นแล้วหนักนะ แข็งไหมหนักหนักนะเนี่ย พอเอามือออกอ่ะมันก็จะยกขึ้นอ่ะ
อ่า
เนี่ย
ปึ๊บ
ผีทั้งนั้นเลย อยากคุยกับเด็กแป๊บหนึ่งผมว่าผมคุยกับเด็กรู้เรื่อง
มันดึก
อ่ะคุยเลย
ตอนนี้น้องดิ้นไหม
เมื่อกี้ดิ้นอยู่ค่ะ
หนูลองดิ้นให้ลุงดูหน่อยลูก
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ดิ้นยัง
ไม่
อืม
ขอจับนิดหนึ่งนะ
ค่ะได้
ตัวเล็กดิ้นให้ลุงดูแป๊บหนึ่งเร็ว ดิ้นเลยนะดิ้นเลยนะ
ดิ้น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 
เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอพี่
เอ่อ
ดูปวดปวดขึ้นแล้วปวดปวดขึ้น
ใช่ไหมท้องท้องขยับเลยปะ
เฮ้ย
ท้องขยับเลย
ตอนนี้น้องดิ้นอยู่นะหนูหยุดดิ้นเดี๋ยวนี้หยุดดิ้นเดี๋ยวนี้เลยหยุดดิ้นเลยนะ หยุดยัง
ท้อง
ค่ะ
หยุดไหม หยุดนะ ขยายฟังไหมขออนุญาตนะ หนูยังอยู่ไหมดิ้นให้ลุงดูหน่อย
ดิ้นแค่รอบแรก
คือตอนจังหวะที่ถามว่าอยู่ไหมดิ้นให้หน่อยคือเขาไม่ดิ้นเหรอคะ
ไม่ดิ้น
นี่
เอาให้คุณแม่นอนหลับสบายคืนนี้ให้หน่อยได้ไหมคะพี่หมอปลา
ให้ให้เขารอดูผลตรวจก่อน
หมอช่วยหนู ให้หนูไม่เห็นผีคืนนี้ ทีมงานขอสายสิญจน์หน่อยดิ สายสิญจน์จะทูบหนึ่งดอก ตอนนี้หนูรู้สึกไงสั่นเหรอ
ใจสั่น
อยากจะกรีดร้องเหรอ
ไม่ค่ะ แค่ใจสั่นๆ
ก็หวังว่าฝันร้ายอาจจะกลายเป็นฝันดีก็ได้นะหนู บอกหนูก่อนนะช่วยไม่ให้แค่หนูฝันร้ายเห็นผีเท่านั้นนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาผมไม่ได้กดนะผมจับเฉยๆนะ สัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะจับผมก็ได้ค่ะ
เพราะว่าคนท้องกดอะไรไม่ได้เสี่ยงมาก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หายสั่นหรือยัง อ่ะเสร็จแล้วหนู หมอเอาผมมาเส้นหนึ่งนะ เป็นตัวแทนของมันไปเลย
ลงได้เลยไหม
ลงไงพี่ไปกองนั้นเลย
ลงเลยลงเลยลง
นั่งที่เดิมได้เลยค่ะ
สะบัดสะบัด
ทีนี้หนูไม่ฝันแล้วนะเห็นผีแล้วนะ
พิธีเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะพี่
สวดผูกให้
ผูก
คือพวกเนี้ยที่เห็นผีอะผีมันเห็นผีก็หมายความว่าผีมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว
ก็เบื้องต้น ทำพิธีให้น้องนอนหลับสนิทในคืนนี้ก่อน
ใช่ครับ
และเรา เอางี้ได้ไหมอ่ะคือด้วยความที่เราก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมว่าคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวให้น้องเนี่ย
ครับ
ส่งข้อความบอกทีมงานเราหน่อยว่า
ครับ
ได้ได้
ว่ามันได้ผลเป็นยังไงเอาเป็นว่าวันนี้ได้ความสบายใจนะคะคุณแม่ได้ความสบายใจนี่ตั้งแต่นั่งมาเพิ่งเห็นคุณครีมแบบนะเพิ่งเห็นยิ้มนะซึ่งรอยยิ้มเขาก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยพวกเรารอลุ้นผลไปพร้อมกันนะคะขอให้คืนนี้คุณครีมนอนหลับสนิท
เออยิ้มแล้วเริ่มยิ้ม
ฝันดีมีความสุขแล้วไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงพวกเราทุกคนพร้อมที่จะให้กำลังใจคุณครีมเสมอเลยขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับดีครับ
รู้สึกโล่งค่ะสบายใจมากขึ้นกว่าเดิมค่ะขอบคุณทีมงานแล้วก็ ทีมงานร่วมด้วยช่วยสู้ค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ